มีแล้วนะ นี่เขานี่เราแค่เขาให้เขาขับออกมาจากตัว
เส้นหายปวดหมดแล้ว
เออ
ใจจะหลุด
ช่วยฟรี
หนูปวดเส้นเยอะมากหนูปวดไปหนูหายหมดแล้ว
ใจเต้นเยอะมาก
เอาหันหลังสัมภาษณ์หน่อย
อะ
เอาสัมภาษณ์หน่อย เอาเป็นยังไง
หนูหายหมดแล้วอะหนูหายได้ไงไม่รู้อะ
เอาก่อนมาเป็นอะไรเล่าหน่อย
ก็มาหนูปวดเส้นหนักมากเดินจะไม่ได้ปวดหลังทั้งตัวเลย
ให้สัมภาษณ์ให้เลยเป็นยังไง
อยู่ดีๆหนูก็หายปวดเส้นไปหมดเลยหนูเป็นอย่างนี้ได้ไงไม่รู้หนูไม่ได้ฝันไปใช่ไหมอะ
ก็ปางตายเลยอะ
หนูขอบคุณ TikTok ขอบคุณทุกอย่างเลยที่แบบที่หนูมาพบเจออาจารย์อะ
บุญยังมีสัม
หนูขอบคุณมากนะคะดร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือที่เนี่ยเราช่วยฟรีเพราะว่าเรารู้ว่าพ่อแม่พี่น้องอ่ะ มีความทุกข์กันอยู่แล้ว เข้าใจไหม ที่นี่เราจะช่วยคน ถึงเปิดช่วยฟรีไงเข้าใจไหม ไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องมีทุกข์มาจากไหนก็มาบ้านผมได้ช่วยฟรีอยู่แล้วเข้าใจไหมเอาช่วยฟรีหรือเปล่าเนี่ยน้อง
ช่วยฟรีหนูไม่เสียเงินเลย
เออ แต่ต้องไปทำบุญเอาเองนะ
หนูจะไปทำบุญที่วัดที่บ้านแถวบ้านตัวเอง
ถ้าผมสื่อให้ไปทำวัดไหน
หนูจะไป
ใกล้ๆบ้านเราเราก็ทำใช่ไหม
เอาของหนูของหนูพันสองร้อยบาท
เออ จะได้เจ้ากรรมจะได้ไปเกิดสักทีไง
ขอบคุณค่ะ
เอ้าโชคดีนะ
ขอบคุณทินแต่ทุกๆท่านเลย
มีอะไรจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมั่ง
ใครเป็นแค่อะไร
ใครเป็นใครเจ็บปวดอะไรตรงไหนมาเลยคะหายแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ confirm ค่ะ
เอ้าปรบมือให้น้องก็หน่อย
ฟรีฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
มาจากไหนเนี่ย
จังหวัดราชบุรีเดินทางสามชั่วโมงค่ะ
นะ
ราชบุรี
ราชบุรี
ใช่ค่ะ
ตั้งใจมาเหรอ
ตั้งใจมาครั้งแรกในชีวิต
ดูดูมานานหรือยัง
ดู TikTok มาแค่เดือนเดียวก็มาเลยค่ะ
แล้วไปหาอาจารย์มากี่ที่แล้ว
โอ้หนูไปมาไล่วัดหนูสวดทอดมาเป็นสิบครั้งห้าพระมาสามวัดยังไงก็ไม่เคยดีขึ้นเลยค่ะ
เอาฝันเอาสัมภาษณ์หน่อยไปมากี่ที่แล้ว
เออหนูไปมาสี่ห้าที่เลยค่ะ
ไม่ต้องบอกวัดเลยนะ
ค่ะไม่บอกวัดค่ะ
ไปมากี่วัดแล้ว
ไปค่ะหลวงพ่อมาสามครั้งใครก็สวดถอนไม่ออก อาบน้ำมนต์เป็นสิบกว่ารอบแล้วก็ไม่เคยดีขึ้นเลยค่ะ
โดนเท้าทีเดียวหายไหม
หายค่ะหายสนิทเลยค่ะ ไม่เหลือร่องรอยอะไรเลยค่ะ
อันนี้เขาเรียกวิชาบาทาบำบัด ไปเปิดดูเองนะ ไปเปิดดูเองนะ
เหมือนฝันไปเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะได้เจอ
ดีใจไหมอ่ะดีใจยังไง
ที่สุดในชีวิต
มันเกิดใหม่เหรอเลยมีความสุข
ยิ่ง ยิ่งกว่าถูกหวยยิ่งกว่าตายแล้วเกิดใหม่อะค่ะ
มันปวดทุกวันทรมานใช่ไหมอ่ะ
ทรมานเพราะถึงหนูจะเป็นแค่ระยะเวลาสี่ห้าเดือนนะแต่หนูก็จะไม่ไหว
แต่มันปวดทุกวันเหรอ
ทุกวันทุกคืนนี่ก็คือนอนไม่ได้เลยค่ะ
นอนนอนหลับบ้างไหมเนี่ยแต่ละคืนเนี่ย
หนูไม่เคยนอนหลับสักคืนค่ะ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็ตรวจหาอะไรไม่เจอค่ะ ปกติทุกอย่างทั้งตัวเลยค่ะ
ไปไปหาวัดมากี่วัดแล้ว
หนู โอ้สี่วัดค่ะพรุ่ง
ไปหาเจ้าวาดมากี่ที่แล้ว
สามสี่ทีค่ะ แล้วพรุ่งนี้หมอจะส่งไปหนูไปตรวจ MRI ที่ในเมืองหนูไม่ต้องไปแล้วค่ะ
เพราะอะไรถึงไม่ต้องไป
หนูหายหนูไม่มีอะไรต้องไปหาหมอแล้วอะ
อ้าวปรบมือหน่อย เออโชคดีนะ เดินทางปลอดภัยนะ